หมดกังวลเมื่อไฟดับ ด้วยไฟสำรองฉุกเฉิน LED Emergency Light รุ่นใหม่ของเลคิเซ่คุณภาพดี สว่างไม่แยงตา แถมใช้งานได้ยาวนาน มาดูกันที่ตัวโคมก่อนเลย วัสดุที่ใช้เป็นเหล็ก แข็งแรง ทนทาน ระบายความร้อนได้ดี และทนต่อการเกิดสนิม ด้านบนของตัวโคมมีดวงไฟสำรองจำนวน 2 ดวง สามารถหมุนปรับระดับได้ถึง 180 องศา ขึ้นลงได้ 90 องศา และที่สำคัญใช้เลนส์กระจายแสง Anti-glare คุณภาพดีสว่างทั่วถึง ให้แสงที่ออกมาไม่แยงตาทำให้เรามองเห็นทางได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ในส่วนของภายในโคมนะคะ จะมี MCU ติดอยู่กับแบตเตอรี่ ช่วยควบคุมการทำงานของแบตเพื่อป้องกันความเสียหายและช่วยยืดอายุการใช้งาน ส่วนแบตเตอรี่ที่เราเห็นนะคะ จะเป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่ลิเธียมฟอสเฟตคุณภาพดี อายุการใช้งานยาวนาน น้ำหนักเบา ง่ายต่อการติดตั้ง LED Emergency Light ตัวนี้สามารถสำรองไฟได้นานกว่า 3 ชั่วโมง วิธีการใช้ LED Emergency Light เมื่อเรานำสายไฟที่ให้มาเสียบเข้ากับปลั๊กเรียบร้อยแล้ว ไฟจะติด 2 ตำแหน่ง สีเขียวและสีแดง สำหรับตำแหน่งไฟ main light สีเขียว จะแสดงสถานะกระแสไฟเข้าตัวโคม และไฟ charge light status สีแดง จะแสดงสถานะกำลังชาร์จแบตเตอรี่ เมื่อแบตเต็มไฟสีแดงจะดับไปเอง หากเกิดเหตุฉุกเฉินไฟขัดข้องหรือไฟดับ ไฟ LED Light Status สีเขียว จะแสดงสถานะการทำงานของโคมไฟสำรอง ให้แสงสว่างมองเห็นเส้นทางไปยังจุดปลอดภัย จากนั้นมาดูในส่วนของการใช้ปุ่มกันนะคะ เริ่มกันที่ปุ่ม Off ใช้สำหรับปิดการใช้งานโคมไฟสำรอง ไฟก็จะดับลง ถัดมาปุ่ม On ใช้สำหรับเปิดการใช้งานโคมไฟสำรอง ให้แสงที่สว่าง สุดท้ายปุ่ม Test ปุ่มทดสอบการใช้งานของตัวโคม ว่าสามารถใช้งานได้เป็นปกติหรือไม่ แนะนำให้ทดสอบทุกๆเดือน โดยกดปุ่ม Test ค้างไว้ หากไฟสำรองสว่าง ถือว่าโคมสามารถใช้งานได้เป็นปกติ ไฟสำรองฉุกเฉิน LED Emergency Light รุ่นนี้มีขนาด 2x4 วัตต์ 3 แอมป์ เหมาะสำหรับใช้งานภายในอาคารทางเดินหนีไฟ เช่น หอพักอาศัย โรงแรม สำนักงาน โรงพยาบาล และห้างสรรพสินค้า เพิ่มความปลอดภัยด้วยไฟสำรองฉุกเฉิน LED Emergency Light รุ่นใหม่แบตลิเธียมฟอสเฟตของเลคิเซ่ ไอเทมจำเป็นในยามไฟดับ
พิเศษ เฉพาะคุณเท่านั้น สมัครสมาชิก My Legacy Reward กับเราวันนี้ ได้ส่วนลดแถมรับสิทธิประโยชน์ก่อนใคร เฉพาะสมาชิกเท่านั้น สแกนเลย